สวัสดีครับ การแข่งขัน กีฬาเทควันโดซีเกมส์ 2023 ครั้งที่ 32 ณ กรุงพนมเปญ ประเทศกัมพูชา สมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทย พร้อมส่งนักกีฬาเทควันโดไทย ลงแข่งขันชิงเหรียญทองทั้งสิ้น 24 เหรียญทองด้วยกัน โดยแบ่งเป็นประเภทต่อสู้จำนวนรวม 16 เหรียญทอง และ ในประเภทพุ่มเซ่หรือท่าลำอีกจำนวน 8 เหรียญทอง แต่อย่างไรก็ตามในการชิงชัยเหรียญทองเทควันโดซีเกมส์ 2023 ครั้งนี้ เจ้าภาพกัมพูชาได้กำหนดให้ชาติต่างๆ ส่งนักกีฬาได้ไม่เกิน 15 เหรียญทองเท่านั้น โดยทัพนักกีฬาเทควันโดไทยที่จะเดินทางเข้าร่วมแข่งขันในครั้งนี้นำทีมโดยเทนนิส พาณิภัค วงศ์พัฒนกิจ นักกีฬาเทควันโดอันดับหนึ่งของโลก เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกเกมโตเกียว 2020 และแชมป์ซีเกม 3 สมัย โปรแกรมเทควันโดทีมชาติไทยซีเกมส์ 2023 วันที่ 12 พฤษภาคม 2566 พุมเซ่ทีมชาย พุมเซ่ทีมหญิง ฟรีสไตล์เดี่ยวชาย ฟรีสไตล์เดี่ยวหญิง ฟรีสไตล์ทีมผสม วันที่ 13 พฤษภาคม 2566 รุ่น 46 กิโลกรัมหญิง รุ่น 57 กิโลกรัมหญิง รุ่น 54 กิโลกรัมชาย รุ่น 68 กิโลกรัมชาย วันที่ 14 พฤษภาคม 2566 รุ่น 49 กิโลกรัมหญิง รุ่น 62 กิโลกรัมหญิง รุ่น 58 กิโลกรัมชาย รุ่น 74 กิโลกรัมชาย วันที่ 15 พฤษภาคม 2566 รุ่น 53 กิโลกรัมหญิง รุ่น 63 กิโลกรัมชาย แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ